การที่เราเสริมตัวจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นได้ยังไงนะจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยมันมีตัวดีกับตัวไม่ดี ส่วนใหญ่นะวันนี้จุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้เราจะมีน้อย แต่ตัวไม่ดีเราจะมีเยอะนะครับทำให้สมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยเสียสมดุลนะครับของหวานและน้ำตาลนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยตาย และไอตัวไม่ดีจะเติบโตขึ้น แล้วไอ้น้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นอาหารของแบคทีเรียไม่ดี ก็จะทำให้ตัวดีๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้ ตัวดีๆมันชอบกินผักกากใยไฟเบอร์ แต่ว่าอาหารสมัยใหม่เนี่ยมีน้ำตาล ไม่ค่อยมีผักกากใยไฟเบอร์คำถามคือพอสมดุลแบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุลแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรหนึ่งเลยนะครับ มันจะเกิดอาการมีสิวซ้ำๆขึ้นที่เดิมๆ เช่น บริเวณรอบปากนะครับ บางคนมีบริเวณกรอบหน้า หรือบางคนเป็นสิวซ้ำๆขึ้นที่หน้าผากนะครับ โดยที่เราไม่ใช่วัยรุ่นละ 2. แพ้อะไรง่ายๆเป็นผื่นแพ้ง่าย หรือบางคนเป็นภูมิแพ้ ตื่นมาเช้าๆนี่จะชอบแบบว่าคันจมูก ตื่นมาเช้าๆแล้วเหมือนหายใจไม่สะดวกนะ อาการที่ 3 คือน้ำหนักตัวขึ้นง่าย บางคนแบบเอ๊ะเราก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะ บางทีมื้อเช้าเราก็ไม่ได้กิน ทำไมเรารู้สึกน้ำหนักตัวขึ้นง่าย แล้วก็หมอแถมอีกข้อหนึ่งข้อที่ 4 เลยคือ บางทีเราอารมณ์แปรปรวนนะ มันมีผลกับสมองเราด้วยนะครับ เราจะหงุดหงิดง่าย มันมีงานวิจัยครับว่า ด้วยปริมาณของแบคทีเรียจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามันมีเยอะมาก เยอะยิ่งกว่าปริมาณเซลล์ในร่างกายของเราอีกนะครับ เขาถึงบอกว่าวันนี้เรื่องของสมดุลแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยเป็นเหมือนสมองเป็น second brain ของร่างกายเราเลยนะครับ เราต้องลดอาหารของแบคทีเรียตัวไม่ดีก่อน เราต้องลดของหวาน เราต้องลดน้ำตาล การเสริม จุลินทรีย์ตัวดีๆเนี่ยนะครับ ขอให้เราเลือกตัวจุลินทรีย์ที่มันมีงานวิจัยที่รับรองบางทีเราไปซื้อพวกอะไรโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว ส่วนใหญ่จะใส่สายพันธุ์เดียว แล้วใส่น้ำตาลมาอีกเป็นช้อนโต๊ะเลย สรุปก็คือไอ้ที่เรากินตัวดีๆเข้าไปเนี่ยหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยมันอาจจะไม่รอดนะเพราะว่าเราเอาน้ำตาลไปให้แบคทีเรียตัวไม่ดีสุดท้ายตัวไม่ดีมันก็จะชนะอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากเสริมจุลินทรีย์ตัวดีๆในลำไส้หมอแนะนำว่าต้องเสริมเป็นกองทัพอย่างน้อย 6 สายพันธุ์โดส 20 billion คือ 20,000 ล้านตัวหรือถ้าใครอยากจะทานอาหารนะครับที่มี ตัวโปรไบโอติกนะครับก็อาจจะต้องทานพวกกิมจิ ทานกิมจิหรือว่าทานพวกถั่วเน่าถั่วหมักถั่วนัตโตะนะครับนะการกินจุลินทรีย์ดีๆเสริมนะครับ15 สายพันธุ์ 40 billion นะก็จะช่วยทำให้ ผิวของเรานะครับแข็งแรงขึ้นก็จะลดเรื่องของการแพ้แล้วก็ทำให้คุมน้ำหนักตัวดีขึ้นด้วย ถ้าคิดว่าความรู้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ